สวัสดีครับ พบกับผมนายเกริกศักดิ์สภาวะโสดในค่ำคืนนี้ เป็นคลิปที่ได้ รับแรงบันดาลใจจากพันตรีประจักษ์มหาศักดิ์ ที่ทำอาหารให้วนิดากินนะครับ วันนี้ผมเกริกศักดิ์สภาวะโสดก็จะมาทำอาหารให้ คนโสดๆดูนะครับ ว่ามันจะทำกันยังไง วันนี้เมนู ผมยังไม่ได้คิดชื่อนะครับ เพราะ ไม่เคยมีใครถามว่ามันคือเมนูอะไร แต่ผมก็ทำกินบ่อยๆนะครับ ไปดูขั้นตอนก่อนเลยดีกว่าครับ ขั้นแรกแล้วก็ จุดเตาแก๊สกันนะครับ ขั้นตอนนี้อันตรายนะครับ ถ้าอยู่ คนเดียวเนี่ยครับ ต้องระวังนะครับ เด็กเด็กเด็กๆนี่ต้องให้ผู้ใหญ่ดูก่อนนะ ไฟติดแล้วนะครับ ต่อมาก็หยิบกระทะนะปึ๊บ อ๋อ ตั้งกระทะไว้นะครับ ให้ไฟร้อนๆหน่อย ตั้งไว้นะครับ เริ่มรู้สึกว่า ไฟจะเบาไปนิดนึง เร่งขึ้นมาหน่อย ทีนี้ก็ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ เอาแต่พอประมาณ ครับวัน แล้วก็คอยดูนะครับน้ำมัน มันค่อนข้างร้อนแล้วนะครับ โอ้ควันขึ้นเลย น้ำมันน่าจะเย็นนะครับควันขึ้นเชียว ต่อไปนะครับขั้นตอนนี้ผมว่าทุกคนน่าจะทำได้นะครับทอดไข่ดาวนะครับ ใส่ไข่ลงไป คอยดูนะครับถ้าชอบ แบบสุกหรือไม่สุกแต่วันนี้วันอังคารนะครับคงได้แบบไม่สุกนะครับสำหรับไข่ดาววันนี้ ต้องคอยดูให้ดีนะครับ ขั้นตอนนี้จะเร็วนิดนึง ขั้นตอนการพลิกไข่ ครับถ้าดูไม่ทันก็กดรีเพย์ซ้ำๆนะครับ ทีนี้ เอาแบบไข่แดงไม่สุกนะครับ ก็ จะนิดเดียวพอแล้วเราก็ไปใส่ในจานที่เรา เตรียมไว้ นะครับต่อไปก็จะเป็นการผัดหมูนะครับหมูนี่หมูนะครับ ใช้มือเลยครับ ใส่ลงไปถ้าอย่างนั้น ตามนั้นนะครับ ผัดให้หมูสุกนะครับ ผัดให้หมูสุก อ้าว ลืมใส่เนยนะครับ ใส่เนยครับแม่ เพิ่มความหอม นิดนึง ตอนนี้เราก็ต้องดูนะครับ กลิ่นเนยจะหอมมากเลยนะครับ เราต้อง ทอดผัดไปนะครับผัดหมู ตอนนี้ใครไม่มีหมูก็ใช้ไก่ใช้เห็ด ใช้เป็ด ใช้อะไรก็ได้นะครับที่มีอยู่ที่บ้านนะครับ ผัดเข้าไปนะครับ ลองดูให้ว่าหมูมันสุกทั่วๆนะครับ เริ่มสุกดีแล้วใช่ไหมครับต่อไปแล้วก็ใส่ผัก แต่กินเนื้ออย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีวิตามินด้วยใส่ผักอันนี้วันนี้ผมเลือกเป็นผักกวางตุ้งนะครับ ใส่ลงไปเลย มาเต็มมาเต็มเน้นผักเยอะๆหน่อย อ๋อ ผักนี่ก็จะสุกง่ายนะครับ ผัด ให้เข้ากันนะครับ ให้มันเข้ากันก็จะ เดี๋ยวก็ดีเองนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ สำคัญอยู่พอดี ว่าเราจะใช้ อะไรเราตามไปดูนะครับ ใช้ หมูฉึกฉึก หรือไก่ฉึกฉึก ก็แล้วแต่นะครับนี่ครับหมูฉึกฉึก ฉึกฉึกฉึกอุ้ยฉึกฉึกนี่ครับ หมูฉึกฉึกครับหมูฉึกฉึก ตู้เย็นลกนิดนึง ใส่ไปหมูฉึกฉึก รับรองว่าอร่อยนะครับ หมูฉึกฉึก ก็ผัดให้หมูฉึกฉึกมันเข้ากับ ของในกระทะซะนะครับ นะ แล้วทีนี้เราก็ หลีไฟนะครับ หลีไฟสักนิดนึง แล้วก็นี่ครับ น้ำมันหอย น้ำมันหอยใส่ตอนสุดท้ายนะครับ ชื้อ ใส่แต่เล็กน้อยพอ แค่นี้ก็ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ สำหรับเมนู หมูฉึกๆใส่ผัก ขั้นต่อไปเราก็จะ เอาไปใส่จานนะครับ เรายกไปเลย ตักใส่จานให้เรียบร้อย นี่นะครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วครับเมนู ง่ายๆ จากเกริกศักดิ์สภาวะโสด ที่ไม่มีวนิดาเหมือนพันตรีประจักษ์ มหาศักดิ์ สำหรับวันนี้ ก่อนจะลากันไป ล้างมือก่อน นะครับ อย่าลืมว่าผมก็อนามัยนะครับผมล้างมือนะครับถึงจะเซ็ตผมด้วยน้ำลายนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ จบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามชม เกริกศักดิ์สภาวะโสด มาละครับ